สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ด3ดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี 388go.com การันตีว่าค่าคอมให้มากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่าแจ้งพวกเรามาได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรกเซบีย่าพบกับอูเอสกาเกมนี้ขอแนะนำทางเจ้าบ้านครับ เพราะผลงานของพวกเขาค่อนข้างสุดยอดเสียจริงๆ ช่วงหลังโกยแต้มมาได้รัวๆ จะมีหลุดแพ้ก็แต่ทีมเต็งแชมป์อย่างแอตเลติโกมาดริดทีมเดียวเท่านั้น แถมเกมล่าสุดในช่วงสุดสัปดาห์เปิดบ้านเอาชนะบาร์เซโลนาในโกปาเดลเรย์ไปได้2-0 ปัจจัยเดียวที่พวกเขาเสียเปรียบในเกมนี้คือเรื่องความฟิตที่อาจจะดูเป็นรองครับ เพราะทางทีมเยือนได้พักมาเต็มๆ แต่ด้วยสไตล์ของอูเอสกาที่เน้นบอลบุกจัดๆบวกกับคุณภาพของนักเตะที่เป็นรองเพื่อนร่วมลีกอยู่มาก ปีนี้จึงชนะไปได้เพียงแค่2นัด ปัจจุบันก็นอนจมบ๊วยของลีกอยู่ ซึ่งไม่ต้องสืบเลยว่าแท็กติกของทางทีมเยือนนั้น เข้าทางเจ้าบ้านแค่ไหน เพราะอาวุธหลักของเซบีย่าที่ทำให้พวกเขาติดลมบนในปีนี้ คือเกมรับอันเหนียวแน่นทำให้มองว่านัดนี้เจ้าบ้านน่าจะประคองตัวเก็บชัยชนะไปได้ครับ และด้วยราคาที่เปิดมาทางเจ้าบ้านนั้นต่อเพียงลูกเดียว เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเบียดเอาชนะได้เป็นอย่างน้อย แล้วค่อยไปลุ้นสูง 2 เอาครับ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางเซบีย่าด้วยความมั่นใจระดับ 2 ดาว คู่ที่ 2 สเปเซียพบกับเอซีมิลาน เกมนี้ขอแนะนำทางทีมเยือนครับ เพราะนักเตะตัวหลักของพวกเขากลับมาเกือบครบแล้ว จะมีก็เพียงแค่ซิมงเคียเท่านั้น ที่จะยังลงเล่นไม่ได้ครับ ซึ่งทางสเปเซียเองก็อาจจะอาศัยช่องว่างตรงนั้นเจาะเข้าไปทำประตูได้ เนื่องจากสไตล์ของพวกเขาเองก็เป็นบอลเน้นบุกผิดกับการเป็นน้องใหม่อย่างมาก แต่ดูจากเกมแรกที่เจอกันที่ซานซิโร่ทางมิลานที่ขาดสลาตันก็เหนือกว่าทุกด้านและเอาชนะไปได้ 3-0 บวกกับฟอร์มในช่วงหลังในลีกนั้นทางสเปเซียชนะนัดเดียวจาก 4 นัด เทียบกับทางปีศาจแดงดำที่กดใช้ได้ถึง 4 นัด มีหลุดแพ้นัดเดียวต่ออตาลันตาเท่านั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขานั้นขาดนักเตะตัวหลักหลายรายเหลือเกินครับ ดังนั้นมองว่าเกมนี้ทั้ง2ทีมที่พักมาอิ่มๆ ก็น่าจะจบลงด้วยชัยชนะของทางทีมเยือน ด้วยราคาที่เปิดมาพวกเขาต่อลูกเดียวครับ เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถเบียดเอาชนะไปได้เป็นอย่างน้อย และด้วยสไตล์บุกสู้ของทางเจ้าบ้านทำให้มีโอกาสที่สกอร์จะไหลได้ ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางเอซีมิลานด้วยความมั่นใจระดับ 3 ดาวครับผม คู่ที่ 3 ไบรตันพบกับแอสตันวิลล่า เกมนี้ขอแนะนำทางทีมเยือนเช่นกันครับ แม้ต้องยอมรับว่าฟอร์มของไบรตันในช่วงหลังจะเอาเรื่องซะเหลือเกิน เกมลีก 5 นัดหลังสุดนั้นไม่แพ้ใครชนะ 3 เสมอ 2 แต่กลางสัปดาห์นั้นส่งชุดผสมลงเล่นใน FA คัพมา ต่างกับผู้มาเยือนที่ได้พักมาเต็มๆ เนื่องจากชิงตกรอบไปนานแล้วครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าบอลเท้าสู่เท้าของไบรตันน่ากลัวมาก แต่พวกเขามักจะมีปัญหาเวลาเล่นกับทีมที่ไม่บุกใส่พวกเขา มองว่าเกมนี้น่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่จะต้องเปิดเกมบุกใส่แบบเสียไม่ได้ ซึ่งนั่นก็น่าจะเข้าทางแท็กติกรับและรอสวนของทางวิลล่าทันทีครับ มองแล้วเกมนี้ด้วยความฟิตที่มากกว่า รวมถึงสไตล์บอลก็น่าจะทำให้ทางทีมเยือนมีลุ้นบุกมาชนะ และด้วยความสูสีจนเกมนี้ราคาเปิดมาที่เสมอ มองว่าทางวิลล่านั้นเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าด้วยความมั่นใจระดับ1ดาวครับ จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย แล้วพวกเราทีมงานทีเด็ด3ดาวต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ